อันนั้นนักบุญเซนต์ปีเตอร์นะคะ
Did it make you feel? Did you feel the pathos?
สวยมาก หินที่นี่จะ ที่นำมาสร้างที่นี่ก็จะนำมาจากพวก คริสเตียนต่างๆ ที่ ปรักหักพัง มาสร้างที่นี่
งานที่โดดเด่นที่นี่ก็คือหลังคาที่เป็นทรงโดมที่ออกแบบโดยแบร์นินี อันนี้อยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า สิบหก
อันนี้ไกด์ของเรานะคะ คุณตีเก่งมากหล่อด้วยนะคะ
<laughs> ถ้าผอมกว่านี้นะ เอาเรื่องเลยทีเดียว
Himself.